ครับหลังจากฟังแม่เก๋ครับพูดเรื่องราวทั้งหมดมาแล้ว เชื่อว่าทุกๆท่านที่ฟังอยู่ อยากจะทราบเหลือเกินว่า จะทำยังไงและมีขั้นตอนยังไงบ้าง ที่อยากร่วมสนับสนุนหนังสือคัมภีร์หัวใจนาคและเป็น วี วี ไอ พี ของคัมภีร์หัวใจนาคและได้ร่วมทำบุญใหญ่ กับทางบ้านหน้ากับแม่เก๋ครับขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านที่ผู้มีอุปการะคุณ ที่แสดงเจตจำนงอย่างชัดเจน ที่ทีมงานเราและตัวแม่เก๋เอง ไม่ว่าจะเป็น น้องหนึ่งแล้วก็ น้องคัคนาหรือน้องนิ้วที่เป็น ผู้เขียน แล้วก็ทีมงานของพี่อรุณศักดิ์ นะคะที่มาร่วมกันทำงาน ในวาระนี้และอีกหลายๆท่านที่คอยเป็นกำลังใจ ที่คอยคอยเป็นพลัง เงียบๆให้พวกเราได้ทำงาน การได้ รับเชิญและรับเกียรติ ถือว่าเป็นเกียรติ ของสถานที่ของเราถ้ำแก้วมณีจันทการค่ะ ที่ได้รับเกียรติจากทุกๆท่าน ที่ให้ความสนใจ ในหนังสือคัมภีร์หัวใจนาคต่างสอบถามเข้ามาทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นหน้าไมค์หรือหลังไมค์หรือแม้กระทั่งที่เข้ามาเที่ยวชมในสถานที่ เยี่ยมชมในสถานที่ถ้ำแก้วมณีจันทการของเราและได้รับรู้รับทราบ ว่า เรามีกิจกรรม อีกหนึ่งกิจกรรมหรือวาระ หน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่สำคัญนอกเหนือจากการสร้างถ้ำ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงความเชื่อความศรัทธาของพญานาคที่มีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตามปณิธานของอาจารย์บุญกว้างภักดีปัญญา ท่านที่ผู้จากไป และแม่เก๋ก็ได้รับหน้าที่นั้นมาสานต่อสืบสานงานของนาคกิจไพศาล และที่สำคัญ ตามที่ทุกท่านได้ฟังการถ่ายทอดจากหลายๆเทปที่ผ่านมา ภารกิจที่สำคัญอีกหนึ่งภารกิจก็คือการ บอกเล่า เรื่องราว ความเชื่อความศรัทธาผ่าน หนังสือคัมภีร์หัวใจนาค ซึ่งเราก็กำลังดำเนินการอยู่ ค่ะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเขียน เนื้อหาทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หน้าใช่ไหมคะ อาจจะมีรูปภาพบ้างแต่ไม่มาก แต่ล้วนแล้วแต่เป็นเนื้อหาที่ถูกผ่านการ สื่อออกมาจาก ความเชื่อความศรัทธาจากจิตวิญญาณ และหลายท่านก็ตอบรับเข้ามาเป็น วี วี ไอ พี เพียงแค่ ห้าสิบเก้า ท่าน เราถือว่าเราได้รับเกียรติจากทุกๆท่าน ทุกท่านคือผู้มีอุปการะคุณ ทุกทุกทุกท่านคือผู้ที่จะร่วม เปิดบุญและสร้างบุญ ไปกับ ทีมงาน เล็กๆ แต่หัวใจ ยิ่งใหญ่ค่ะ ทุ่มเท ทุกรายละเอียด เพื่อที่จะให้สม กับความศรัทธาของทุกท่านและของเรา ที่จะร่วมก่อเกิด เป็นหนังสือคัมภีร์หัวใจนาคขึ้นมา รายละเอียด หนึ่งท่าน หนึ่งครอบครัว ท่านสามารถ ร่วมสละปัจจัย จำนวนเงิน ห้าพัน บาท เพื่อร่วมเป็น วี วี ไอ พี กับเรา โดยท่านจะได้รับสิทธิพิเศษ จะได้รับชุดกิฟต์เซต ที่เราจัด เป็นทั้ง วัตถุมงคลที่หายาก เป็นของหอม ซึ่งเป็นมนต์เสน่ห์ของคัมภีร์หัวใจนาค พร้อมกับโปสการ์ด และหนังสือคัมภีร์หัวใจนาค ในชุดกิฟต์เซตนั้นหนึ่งเล่ม และจะได้รับเกียรติ เข้าร่วม ในงานเปิดตัวหนังสือ ซึ่งเรากำหนดแล้วว่าเราจะทำสองวาระสองสถานที่ วาระแรกอาจจะเป็นที่ กรุงเทพมหานคร เพราะส่วนหนึ่งแขกที่ ท่านเป็น วี วี ไอ พี ของ ทีมงาน ของเราคัมภีร์หัวใจนาคนั้น จะอยู่ทางกรุงเทพ หลายๆท่าน และอีกสถานที่หนึ่งก็คือการเปิดตัวหนังสือที่ถ้ำแก้วมณีจันทการ ท่านใดที่ไม่สะดวกไปกรุงเทพก็ สามารถ เข้าร่วมเป็นเกียรติในสถานที่ถ้ำแก้วมณีจันทการของเราค่ะ ช่องทางในการติดต่อประสานงานเข้ามา ในการเป็น วี วี ไอ พี ของเรานะคะ ซึ่งแม่เก๋เริ่มโพสต์ผ่าน Facebook และเพจของท่านแก้วมณีจันทการนะคะ และบริษัทก้าวนินยมณี และอีกหนึ่งช่องทาง ก้าวนินอัญมณีนี่เป็นเพจนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางก็คือ New Star ที วี ค่ะ เดี๋ยวเราจะมี ไลน์ แอดให้นะคะ ไลน์ แอด เอ่อ Official ค่ะ ให้ทุกท่านสามารถสแกนเข้าไป แล้วก็จะมองเห็น มีรายละเอียดอยู่ใน ไลน์ Official คัมภีร์หัวใจนาคของเรา เพียงแต่ หนึ่ง ชื่อนามสกุลพร้อมครอบครัวของท่านค่ะ สอง สลิปเงินโอนจำนวนเงิน ห้าพัน บาท ค่ะ และสาม อยาก รับรู้รับทราบ มากเลยว่า แรงบันดาลใจและแรงศรัทธาของทุกท่าน ที่มีศรัทธาสละปัจจัย ห้าพัน บาท เข้ามาเป็น ผู้มีอุปการะคุณและเป็นเกียรติให้กับหนังสือคัมภีร์หัวใจนาคนั้นคืออะไรเราอยากทราบจริงๆค่ะ อยากทราบแรงบันดาลใจของทุกท่าน แล้วอย่าลืมชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่จะให้ทีมงานและแอดมินของเราสามารถติดต่อกลับไปได้ หรือชี้แจง ประสานงานในขั้นตอนที่จะเข้าร่วมในการเปิดตัวหนังสือในวาระต่อๆไป ซึ่งขั้นตอนปัจจุบันนี้อยู่ในช่วงที่เขียนคัมภีร์หัวใจนาค ซึ่งใช้เวลาพอสมควรค่ะ แต่เราก็จะประชาสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน เงินปัจจัยที่ทุกท่านสละมา เราจะใช้ตามวัตถุประสงค์ ทุกท่าน ทุกบาททุกสตางค์ แล้วยังเป็นบุญ สามารถเป็นฐานบุญ ทั้ง ห้าสิบเก้า ท่านนี้ถือเป็นฐานบุญอันสำคัญ ในการที่จะนำให้เกิดหนังสือคัมภีร์หัวใจนาคอีก หนึ่งพัน เล่ม ที่จะเป็นกองบุญต่อยอดไปเพื่อ งานกิจของพระศาสนา ซึ่งทีมงานเราพิจารณาแล้วว่า เป็นประโยชน์สูงสุดที่จะฝากไว้ในพระพุทธศาสนา ฝากกระแสบุญของพวกเราสืบไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ติดตามนะคะ
บอก
ทางเฟซ และเพจท่านแก้วมณีจันทการบ้านหน้าคำชะโนด เพจบริษัท ก้าวนินยมณีจำกัด และอีกหนึ่งช่องทางทีมงานถ่ายทำของเรา New Star ที วี ค่ะ ขอบคุณค่ะ